สวัสดีผู้ชมที่รักทุกท่านวันนี้ รายการ Film Channel นำผู้ชมมาพบกับบรรยากาศการกุศล วันรวมน้ำใจสู่กาชาดจังหวัดนราธิวาส วันนี้จัดขึ้นที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัด วันนี้ทีมงานมาติดตามชมรมผู้ประกอบการโรงแรม และรีสอร์ทอำเภอเมือง ได้จัดมอบตู้เย็น ซึ่งได้สนับสนุนจากเพื่อนเพื่อนผู้ประกอบการ ประธานชมรมมามอบสนับสนุนให้กับกาชาดในครั้งนี้ด้วย วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดจัดแถลงข่าวโดยประชาสัมพันธ์ สื่อมวลชนนำไปสู่การจัดงานกาชาด ถือเป็นวันรวมน้ำใจสู่กาชาด โดยในอำเภอทุกอำเภอรวมใจทุกอำเภออำนวยการสนับสนุนจากพ่อค้าประชาชนของอำเภอต่างๆ มารวมกันในวันนี้ ไม่ว่ารถมอเตอร์ไซค์ ตู้เย็นทีวี พัดลม และอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนำมาให้ประชาชนที่มาชมงานกาชาดมาอุดหนุนนาวากาชาด ผู้ที่โชคดีจะได้รับรางวัลเหล่านี้ไป และได้ทำบุญกับกาชาดของจังหวัดนราธิวาสในครั้งนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้กล่าวขอบคุณผู้ประกอบการธุรกิจต่างๆ ที่นำของรางวัลสิ่งของต่างๆ มามอบให้กับกาชาด พร้อมทั้งเชิญชวนให้มาชมงานกาชาดในครั้งนี้ ขยายเวลาเป็น สิบสอง วัน สิบสอง คืน โดยมีเงินสะพัดในพื้นที่นราธิวาสมากกว่า ห้าสิบ ล้าน สร้างความมั่นคงให้กับกับเศรษฐกิจภายในพื้นที่ได้ในระดับหนึ่ง
ผู้ใหญ่ใจดี ที่มีอยู่ทั่วเมืองไทย กับคำว่ามีแต่ให้ ฉายาผู้ใหญ่ใจดี เดือดร้อนที่ไหน ก็ไปช่วยเหลือทันทีจิตใจเลิศประเสริฐศรี ทำดีไม่เคยสร้างสา
ส่วนใครที่ตอนนี้คิดว่าให้มาน้อยไปีนะครับ
ร่ำรวยจนม เรานี้ก็พี่น้องกัน ไม่คิดจะแบ่งชนชั้นเป็นเพื่อนกันทุกชาติศาสนา ฝรั่งเฮโย ว่าไอ้นี่รักคุณเท่าฟ้า สมคำที่ว่าฉายาผู้ใหญ่ใจดี มีวันนี้เพราะคนนี้ให้ จดจำฝังใจไม่เคยลืมจนถึงวันนี้ เจอเจอที่ไหน ทักทายด้วยจิตไมตรีหวัดดีครับน้องหวัดดีครับพี่เป็นประเพณีสืบทอดนานมา ผู้ใหญ่ใจดี คนนี้ใจถึงพึ่งได้ สบายสบายทุกร้อนเรื่องใดอย่าลืมโทรหา